ปกิณณกธรรม ตอนที่112สนทนาธรรมที่ประเทศกัมพูชา ธันวาคมพุทธศักราช 2543
ในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานกับสมถกรรมฐานนี้ ทั้งสองนี้ธรรมะข้อใดข้อหนึ่งที่ ได้ถึงพระนิพพานอย่างรวดเร็วกว่า
สมถภาวนาคือการอบรมจิตให้สงบจากอกุศลนะคะมั่นคงขึ้น ผลก็คือว่าสามารถที่จะเกิดเป็นพรหมบุคคลได้ แต่ถ้าไม่อบรมเจริญปัญญาที่รู้จักลักษณะของสภาพธรรมะในขณะนี้ตามความเป็นจริงก็ไม่มีทางที่จะถึงนิพพานได้เลย สภาพธรรมะกำลังปรากฏแท้ๆยังไม่รู้แล้วจะไปรู้นิพพานได้ยังไง
กรุณาคุณหมายช่วยขยายความครับคำถามปัญกามราคะและกามุปาทานครับต่างกันยังไงครับปัญกามราคะและกามุปาทานครับต่างกันยังไงขอเชิญครับ
ต่างกันที่อุปาทานเป็นการยึดถือในกามนั้นค่ะ
แล้วก็กามราคะครับ
ความยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ
ก็เป็นอุปาทานด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะขณะใดที่มีความยึดมั่นขณะนั้นก็เป็นอุปาทาน
ถามในวิภวะตัณหาที่แปลว่าตัณหาที่ปราศจากภพถ้าตัณหานี่เป็นปราศจากภพอย่างนี้ทำไมจึงจัดเป็นตัณหาด้วยนะครับ
ข้อความในพระไตรปิฎกแสดงว่าวิภวตัณหาได้แก่ความยินดีในความเห็นผิดว่าศูนย์
คำถามนี้คือ ในขณะ ที่มีวิปัสสนา แล้วก็ถามว่า วิปัสสนาที่เป็นโลกิยะที่อาจจะทำให้มีวิบากเป็นไปในภพด้วยหรือไม่ครับ
ถ้าตราบใดที่ไม่ใช่โลกุตระภูมินะคะกุศลนั้นๆก็ยังเป็นปัจจัยให้เกิดภพได้
กรุณาคุณแม่ช่วยนิดนึงเพราะเป็นคำถามถึงธรรมะคำสูงคือพระนิพพานครับ มีอยู่ในคัมภีร์อังคุตตรนิกายมีพระพุทธพจน์แสดงถึงพระนิพพานเป็นอายตนะ แต่ว่าอายตนะนั้นไม่ใช่อากาสานัญจายตนะเป็นต้น ไม่ใช่เป็นที่ไปไม่ใช่เป็นที่มา ถามว่าอายตนะนั้นเป็นอายตนะอะไรครับ มีบางท่านก็กล่าวว่าเป็นธรรมายตนะ เป็นพระนิพพาน เป็นคำว่าธรรมายตนะนี่ถูกต้องหรือไม่ครับ
สภาพธรรมะทุกอย่างเป็นธรรมะนะคะเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ว่าสภาพธรรมะนั้นจะจัดเป็นประเภทใดสำหรับนิพพานเป็นสิ่งที่มีจริงไม่สามารถจะรู้ได้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย เพราะฉะนั้นก็เป็นสภาพธรรมะที่สามารถจะรู้ได้ทางใจจึงเป็นธรรมายตนะ
มีคำถามนิดหนึ่งครับโลภะโทสะโมหะทางสามนี้ ธรรมะใดที่ง่ายจะละกว่ากันครับ
ค่ะถ้าถามถึง3อย่างนะคะสำหรับพระอนาคามีบุคคลสามารถที่จะละโทสะได้สำหรับโลภะกับโมหะต้องเป็นพระอรหันต์ค่ะ
เพราะมีสำนักปฏิบัติบางสำนักก็มีการกล่าวว่านั่งเป็นรูปรู้ว่านั่งเป็นนาม เป็นยังไงด้วยครับขอเชิญครับ
ถ้าบอกว่านั่งเป็นรูปและรูปเป็นยังไงอะคะ
ไม่มีคำตอบ
ค่ะก็ต้องทราบก่อนนะคะว่ารูปคืออะไรรูปเป็นยังไงรูปมีจริงหรือเปล่า สิ่งที่มีจริงแล้วก็ไม่สามารถที่จะรู้อะไรได้เลยไม่ว่าจะมองเห็นหรือมองไม่เห็นนะคะเป็นรูปธรรมทั้งหมด เพราะเหตุว่าไม่สามารถจะรู้อะไรได้ต้องรู้อย่างนี้ก่อนที่จะไปพูดว่านั่งเป็นรูปก็ต้องรู้ว่ารูปเป็นยังไง จะได้ทราบว่าอะไรเป็นรูปบ้างนะคะวันนี้ก็คงจะมีการบ้าง
ที่
ขณะนี้มีรูปไหมคะ
มีครับมีครับนะ
อะไรบ้างนะคะที่เป็นรูปต้องรู้ก่อน
ก็ตอบว่า รูปที่กำลังเห็นนี่ แล้วก็อยู่ในกายก็มีการ หวั่นไหวตึงไหวนี่เป็นรูป คำตอบจากนั้นครับ
เสียงเป็นรูปหรือเปล่าคะ
เป็นรูปครับ
ก็เข้าใจถูกต้องนะคะว่าสิ่งที่มีลักษณะจริงๆที่ปรากฏแต่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลยเป็นรูป ถ้าไม่มีตาจะเห็นรูปไหมคะ
ไม่เห็นครับ
ถ้าไม่มีหูได้ยินเสียงรูปไหมคะ ไม่ใช่เป็นเสียงของรูปนะคะแต่เสียงนั่นเองเป็นรูป รูปที่ตาเห็นกับรูปที่หูได้ยินเหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือนกันครับ
ไม่เหมือนกันก็มีความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะว่ารูปมีหลายอย่างและแต่ละอย่างก็ปรากฏได้แต่ละทาง
นะ ขอถามว่าตตระมัชฌตตาและ อุเบกขาครับทั้งสองนี้มี ต่างกันยังไงครับแล้วก็มีการเกี่ยวข้องกับการเจริญสติปัฏฐานหรือไม่ครับ
ตัตระมัชฌตตาเป็นเจตสิกฝ่ายดีนะคะคือเป็นโสภณเจตสิก ลักษณะของตัตระมัชฌตตาก็คือสภาพที่เป็นกลาง ไม่เป็นไปในอกุศล ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเลยขณะที่เวลาที่เกิดพร้อมกับสภาพธรรมะที่เป็นโสภณธรรมอื่นๆลักษณะของตัตระมัชฌตตาก็ทำให้เป็นกุศล ในขณะนั้น ตามธรรมดาจิตย่อมตกไปนะคะด้วยโลภะบ้างด้วยโทสะบ้างหวั่นไหวไปในสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่เป็นกุศล เพราะฉะนั้นเวลาที่ธรรมะฝ่ายดีเกิดขึ้นเนี่ยค่ะก็มีตัตระมัชฌตตาเจตสิกเกิดร่วมด้วยซึ่งขณะนั้นก็เป็นสภาพที่ไม่หวั่นไหวเป็นกลางจึงเป็นกุศลได้ ความไม่หวั่นไหวความเป็นกลางของตัตระมัชฌตตาก็มีลักษณะที่เป็นอุเบกขา คือเหมือนกับการที่วางเฉย เพราะฉะนั้นคำว่าอุเบกขาเนี่ยค่ะกว้างหมายความถึงความรู้สึกซึ่งไม่สุขไม่ทุกข์ก็ได้ ขณะนั้นก็เป็นเวทนาเจตสิก แต่วันหนึ่งวันหนึ่งนะคะก็เห็นสัตว์บุคคลที่เป็นทุกข์เป็นสุขมาก เพราะฉะนั้นถ้าเป็นตัตระมัจฉตตาก็คือว่าวางเฉยด้วยการที่เข้าใจในเรื่องกรรมของแต่ละสัตว์นั้น เพราะฉะนั้นเวลาที่รู้สึกเฉยเฉยหรือวางเฉยไม่หวั่นไหวเนี่ยค่ะเป็นเวทนาเจตสิกก็ได้เป็นตัตระมัจฉตาเจตสิกก็ได้ เป็นปัญญาเจตสิกก็ได้ในการอบรมเจริญ วิปัสสนา แต่ต้องเป็นสังขารุเปกขาญาณ เพราะฉะนั้นก็ให้ทราบว่าสภาพธรรมะเกิดร่วมกันนะคะแล้วก็มีหลายระดับ เพราะฉะนั้นเวลาที่สภาพธรรมะใดมีหน้าที่อย่างไรในระดับไหนก็กระทำหน้าที่ในระดับนั้น
ครับนี่ก็เป็น คำถามต่างหากคือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสแสดงว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตา แต่เฉพาะโลภะเจตสิกไม่เป็นทุกขสัจจะ คือเป็นสมุทัยสัจจะถามว่าที่โลภะไม่ใช่ทุกขสัจจะแล้วก็ เป็นทุกข์ยังไงเพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงแสดงว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เป็นอนัตตา แต่ในสัจจะนี่โลภะเจตสิกไม่ใช่ทุกขสัจจะ คือเป็นสมุทัยสัจจะ เพราะฉะนั้นโลภะนี่เป็นทุกข์ยังไงครับ
พระธรรมที่ทรงแสดงไว้นะคะเป็นหนึ่งไม่เป็นสองคือเมื่อตรัสอย่างไรความจริงก็เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อทรงแสดงว่าสังขารธรรมทั้งหลายเป็นทุกข์ คำนี้ไม่ผิดเลยนะคะต้องถูกเพราะว่าสภาพธรรมะใดก็ตามที่มีเหตุปัจจัยเกิดแล้วจะไม่ดับนั้นไม่มีเลย เพราะฉะนั้นสังขารธรรมทั้งหมดเป็นทุกข์แม้แต่โลกุตระจิตก็เกิดและดับก็เป็นทุกข์ แต่ในการอบรมเจริญปัญญาที่จะรู้อริยสัจธรรมก็จะต้องทราบด้วยค่ะว่าการที่จะเข้าใจสภาพธรรมะต้องเข้าใจในธรรมที่เป็นผลและในธรรมที่เป็นเหตุด้วย เช่นในขณะนี้นะคะที่ปัญญาจะเกิดรู้ลักษณะของสภาพธรรมะก็ต้องเป็นสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นยังไม่มีการที่โลกุตระจิตจะเกิดให้ระลึกรู้แม้ว่าโลกุตระจิตก็เป็นทุกข์เพราะว่าเป็นสังขารธรรมเกิดดับได้เช่นกัน แต่เว้นเพราะเหตุว่าตามความเป็นจริงคือไม่มีโลกุตระจิตที่จะเกิดให้เห็นพิจารณาว่าเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นสำหรับจิตทุกประเภทนะคะไม่ว่าจะเป็นจิตอะไร เช่นจิตที่มีราคะสราคะจิตตัง หรือว่าจิตที่ปราศจากราคะ ซึ่งก็ได้แก่โลภะนั่นเอง ขณะนั้นก็พิจารณาได้ไม่ใช่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นทั้งหมดต้องถูกต้องนะคะที่ว่าสังขารธรรมทั้งหลายที่เกิดแล้วดับ เป็นทุกข์แต่อะไรเป็นเหตุของทุกข์ ในบรรดาสภาพธรรมะทั้งหมดที่เกิดเนี่ยค่ะต้องมีเหตุ เพราะฉะนั้นเหตุของทุกข์ทั้งหมดก็ได้แก่โลภะเจตสิกที่ทรงแสดงไว้เพื่อให้เห็นว่าตราบใดที่ยังไม่เห็นลักษณะของโลภะยังไม่ละโลภะก็ไม่สามารถที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจให้ถูกต้องว่าทรงแสดงตามเหตุตามผลตามกิจการงานเช่นทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้หรือว่าควรพิจารณาให้รู้ความจริง ในขณะที่อบรมเจริญปัญญานี่ค่ะต้องมีปัญญาที่จะเห็นโลภะซึ่งเป็นเหตุของทุกข์ด้วย มิฉะนั้นก็ละโลภะไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นโลภะไม่ใช่เป็นสิ่งที่ควรจะต้องเข้าใจว่าไม่ใช่เหตุนะคะแต่ชี้ให้เห็นว่าโลภะนั่นเองเป็นเหตุของทุกข์ทั้งมวล ถ้าไม่เห็นอย่างนี้ก็ไม่มีการละโลภะ การละโลภะไม่ใช่ว่าใครนึกอยากจะละก็ละได้นะคะแต่ว่าต้องเป็นปัญญาที่อบรมแล้วจึงสามารถที่จะเห็นโลภะและละโลภะได้การละโลภะต้องละตามลำดับด้วยค่ะ คือต้องละโลภะที่เกิดกับความเห็นผิดในการอบรมเจริญปัญญาด้วยเพราะบางคนก็เข้าใจผิดว่าหนทางนั้น จะทำให้ปัญญาเกิดได้ แต่ความจริงนั่นไม่ใช่หนทางเพราะว่าเข้าใจผิดได้ การอบรมเจริญปัญญาเป็นเรื่องละโดยตลอดนะคะด้วยความรู้และความรู้นั้นก็จึงละได้ มิฉะนั้นถ้าไม่มีความรู้เกิดขึ้นก็ไม่มีอะไรจะละโลภะหรืออกุศลได้เลย ผู้ที่จะอบรมเจริญปัญญาแล้วไม่มีความรู้ความเข้าใจเลยเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เพราะเหตุว่าปัญญาต้องเป็นความเห็นถูกซึ่งเริ่มจากการฟัง และก็เข้าใจขึ้นนะคะจนกระทั่งสามารถที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏโดยสติเกิดแล้วระลึกรู้ลักษณะของสภาพนั้นขณะนั้นจึงจะเป็นปัญญา การรู้การเข้าใจอริยสัจสี่ไม่ใช่เพียงแต่รู้ชื่อนะคะเช่นรู้ว่าอริยสัจมีสี่ได้แก่ทุกขอริยสัจจะ สมุทัยอริยสัจจะ นิโรธสัจจะและก็มรรคสัจจะ ไม่ใช่เพียงแต่การจำชื่อได้หรือท่องชื่อได้แต่ต้องเป็นความเข้าใจในอริยสัจสี่ ด้วยปัญญาขั้นฟังอย่างละเอียดเพราะเหตุว่าข้อความในพระไตรปิฎกแสดงไว้ว่าอริยสัจทั้งสี่ลึกซึ้งมาก ยากที่จะเห็นได้ เพื่อไม่ให้พุทธบริษัทเข้าใจผิดคิดว่าการอบรมเจริญปัญญาที่จะรู้แจ้งอริยสัจจะทั้งสี่ง่ายนะคะ ก็ได้ทรงแสดงอริยสัจธรรมสี่ไว้3รอบ คือสัจจญาณกิจญาณและกตญาณในอริยสัจทั้งสี่ แสดงให้เห็นว่ายากหรือง่ายคะต้องมีความเข้าใจอย่างถูกต้องจริงๆจึงสามารถอบรมเจริญสติปัฏฐานที่จะให้รู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ ถ้าไม่เข้าใจสัจจญาณกิจญาณและกตญาณของอริยสัจก็จะเข้าใจผิดคิดว่าตนเองนะคะสามารถที่จะอบรมเจริญปัญญาที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้
ครับในคำถามต่อไปอีกนี้ก็ถามในตัวปัญญาที่กำหนัดรู้อุปาทานขันธ์ทุกข์ ในสติปัฏฐานสี่มีกายอยู่ในกายเป็นต้นนี้ก็การเจริญปัญญาเพื่อกำหนัดรู้ เพื่อมีปัญญากำหนัด อุปาทานขันธ์ทุกข์แล้วก็มีคำถามว่าการกำหนัดรู้ เป็นตัวปัญญานี่ก็เป็นอุปาทานขันธ์ทุกข์ด้วยเพราะฉะนั้นการอบรมการเจริญปัญญานี่ก็ ชื่อว่าเป็นการเจริญสภาพธรรมะเป็นทุกข์ด้วยเพราะปัญญานี้ก็จัดอยู่ในอุปาทานขันธ์ทุกข์ด้วยหรือก็ยังไงครับเพราะการเจริญปัญญาเป็นการกำหนัดรู้รูปธรรมนามธรรมนี้ก็ การกำหนัดเป็นตัวปัญญานี้ก็เป็นสภาพธรรมะแล้วก็อยู่ในอุปาทานขันธ์ทุกข์ด้วยเพราะฉะนั้นก็ เหมือนว่าเป็นการเจริญทุกข์ด้วยหรือก็เป็นยังไงครับ
ปัญญามีหลายระดับค่ะ ปัญญามีทั้งโลกิยะปัญญาและโลกุตระปัญญา ถ้ายังไม่มีนิพพานเป็นอารมณ์ขณะนั้นก็เป็นปัญญาที่สามารถที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะ ซึ่งเป็นขันธ์ เป็นอุปาทานขันธ์ เพราะฉะนั้นตราบใดที่ปัญญายังไม่ถึงระดับที่เป็นโลกุตระก็ยังไม่สามารถที่จะดับกิเลสได้เป็นสมุจเฉท ปัญญาที่เป็นไปในทานในศีลในสมถภาวนาไม่สามารถที่จะดับกิเลสได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นการอบรมปัญญานะคะ ซึ่งไม่ใช่ขั้นทานขั้นศีลขั้นภาวนา จึงจะเป็นการที่สามารถจะออกจากสังสารวัฏได้
ครับคำถามต่อไปครับเป็นปกติผู้เจริญสติปัฏฐานนี้ บางครั้งก็มีมโนทวารปิดบังปัญจทวารครับคือปิดบังไม่ให้ขั้นสภาพธรรมะตามความเป็นจริงครับ บางครั้งก็เป็นมโนทวารปิดบังปัญจทวารด้วย ข้อความนี้เป็นยังไงครับเพื่อผู้ปฏิบัติในสติปัฏฐานนี้อย่าล่องในสภาพธรรมะขอคุณมาเชิญขยายความนี้ครับ
ขณะนี้มีสิ่งที่กำลังปรากฏทางตากำลังเห็นนะคะ แต่ว่าไม่ได้รู้ความจริงของสภาพธรรมะที่ปรากฏเพราะเห็นคน เห็นสิ่งต่างๆ เพราะฉะนั้นความคิดนึกเรื่องคนเรื่องสิ่งต่างๆ จากสิ่งที่มองเห็นเนี่ยค่ะ ก็ปิดบัง ไม่ให้เห็นความจริงว่าแท้ที่จริงและสภาพธรรมะที่ปรากฏสั้นมาก เกิดแล้วก็ดับไป คือความคิดนึกทางมโนทวารปิดบังปัญจทวาร ทุกคนมีความรู้สึกเหมือนว่าเห็นตลอดเวลา แท้ที่จริงแล้วมีมโนทวารวิถีนะคะ เกิดสืบต่อระหว่างจิตที่เห็น จิตที่ได้ยินทางปัญจทวารนะคะ แต่ละวาระ เพราะฉะนั้นพอพูดถึงทางตาทุกคนก็รู้กำลังเห็นทางหูทุกคนก็รู้กำลังได้ยิน ถ้าเป็นได้กลิ่นนะคะกลิ่นดอกไม้หอมๆก็เป็นทางจมูก รสอร่อยอร่อยที่ปรากฏหรือไม่อร่อยก็เป็นรูปที่ปรากฏทางลิ้นขณะนี้เย็นหรือร้อนอ่อนหรือแข็งนะคะก็ปรากฏทางกาย แต่ไม่รู้เลยว่าหลังจากที่ทางปัญจทวารวาระหนึ่งวาระใดทวารหนึ่งทวารใดดับแล้ว มโนทวารวิถีเนี่ยค่ะต้องเกิดสืบต่อทันทีหลังจากที่ภวังคจิตขั้นแล้ว เพราะฉะนั้นในขณะนี้เองนะคะเหมือนกับว่าเห็นแล้วก็ได้ยินมโนทวารอยู่ที่ไหนไม่ทราบ เพราะฉะนั้นในขณะที่ทางปัญจทวารเกิดดับสืบต่อกันปรากฏโดยมีมโนทวารขั้นนะคะจึงไม่ประจักษ์ลักษณะของมโนทวารจะรู้ได้เข้าใจได้ก็ขณะที่ไม่มีทางปัญจทวารเกิดเลยแล้วก็มีแต่สภาพคิดนึกถึงจะเข้าใจว่าขณะนั้นเป็นมโนทวาร
สติปัฏฐานอาจจะเป็นไปตามปัญญทวารได้หรือไม่ครับ
ขณะนี้นะคะมี ทางตาและทางหู สติเกิดหรือเปล่าคะ ถ้าสติปัฏฐานเกิดสติปัฏฐานนั้น ระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะอะไร
ในที่นี้คืออยากจะถามว่าสติปัฏฐานนี้อาจจะเป็นไปใน ปัญจทวารที่เป็นกุศลชวนะ อยู่ในทางตาทางหูได้หรือไม่ครับ
การเข้าใจเนี่ยสภาพธรรมะขณะนี้ค่ะกำลังมีจริงๆ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะเข้าใจได้ว่ากำลังเห็น มีสิ่งที่ปรากฏ และมีจิตที่เห็นในขณะนี้นะคะเป็นสภาพรู้ สติปัฏฐานเกิดหรือเปล่า เราไม่ใช่พูดเรื่องราวนะคะแต่หมายความว่าต้องมีลักษณะของสภาพธรรมะจริงๆซึ่งสามารถที่จะเข้าใจได้ถ้าจะพูดถึงเรื่องสติปัฏฐานทางปัญจทวารเกิดได้ไหม ก็ต้องเข้าใจว่าขณะนี้กำลังเห็นเนี่ยเป็นหนึ่งในปัญจทวาร หรือขณะที่กำลังได้ยินก็เป็นหนึ่งในปัญจทวาร ขณะที่กำลังกระทบสิ่งที่อ่อนหรือแข็งเย็นหรือร้อนก็เป็นหนึ่งในปัญจทวาร สติปัฏฐานเกิดหรือเปล่า เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะนะคะต้องไตร่ตรองสิ่งที่ได้ยินได้ฟังด้วยไม่ใช่เพียงฟังแล้วก็คิดว่าจะต้องตามสิ่งที่ได้ยินได้ฟัง แต่ต้องพิจารณาว่าเป็นความจริงหรือไม่ ถ้าสติปัฏฐานเกิดในขณะนี้สติปัฏฐานจะระลึกรู้อะไร ถ้าสติปัฏฐานไม่เกิดนะคะนามธรรมรูปธรรมเมื่อกี้นี้ก็ดับไปโดยเปล่าประโยชน์คือไม่มีใครรู้ความจริงของสภาพธรรมะนั้น เพราะฉะนั้นถ้าสติปัฏฐานเกิดไม่ใช่ระลึกรู้อย่างอื่นนะคะแต่ระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังมีจริงๆในขณะนี้ทางหนึ่งทางใด เพราะฉะนั้นสติปัฏฐานซึ่งเป็นมหากุศลจิตที่เกิดทางมโนทวารไม่ใช่พร้อมกับปัญจทวาร ซึ่งรูปกำลังปรากฏ เมื่อสติปัฏฐานเกิดจึงตามรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏทางหนึ่งทางใดแต่ไม่ใช่ทวารเดียวกัน ในขณะที่สติปัฏฐานทางมโนทวารเกิดขึ้นรู้ลักษณะของรูปนะคะก็เป็นการรู้รูปที่ปรากฏทางหนึ่งทางใดในปัญจทวาร ถ้าระลึกรู้นามธรรมก็นามธรรมซึ่งเกิดดับสืบต่อแล้วยังปรากฏลักษณะของสภาพธรรมะนั้นให้ศึกษาให้เข้าใจถูกว่านั่นเป็นลักษณะของนามธรรมซึ่งไม่ใช่รูปธรรมการเกิดดับสืบต่อของสภาพธรรมะเร็วมากค่ะขณะนี้ที่กำลังเห็นมีใครสามารถที่จะบอกได้ว่าทางปัญจทวารหรือจักขุทวารดับไปแล้วภวังค์เกิดขึ้นแล้วมโนทวารก็รู้สิ่งที่ปรากฏทางตาต่อ มีใครสามารถจะแยกสองทวารนี้ได้ ขณะที่อ่อนหรือแข็งกำลังปรากฏและสติระลึกลักษณะที่ปรากฏมีใครบอกได้ว่าลักษณะนั้นปรากฏทางทวารไหน เพราะปัญญาที่จะรู้ความต่างของมโนทวารและปัญจทวารต้องเป็นวิปัสสนาญาณนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องถามผู้ที่ศึกษาธรรมะนะคะว่ามหากุศลจิตเนี่ยค่ะเกิดได้กี่ทวาร
หกทวารครับ
คำตอบมีแล้วใช่ไหมคะ6ทวารเพราะฉะนั้นก็จะรู้ได้ว่าขณะไหนซึ่งทางปัญจทวารเนี่ยมีมหากุศลญาณสัมปยุตเกิด เพราะว่ารู้ลักษณะของรูปธรรม ขณะใดที่ สติปัฏฐานระลึกเพื่อที่จะเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏขณะนั้นไม่ได้หมายความว่าไม่มีทางปัญจทวารหนึ่งทวารใดปรากฏให้รู้ แต่หมายความว่ามโนทวารก็ต้องมีปัญจทวารก็ต้องมี เมื่อทางมโนทวารค่อยๆเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะขึ้นมหากุศลจิตที่รู้ลักษณะของรูปก็ต้องรู้ชัดเจนโดยสภาพที่มีความเข้าใจถูกในลักษณะของรูปธรรมนั้นด้วย
คือถามว่าการเจริญสติปัฏฐานนี่ ก็ต้องมีศีลเป็นก่อนหรือก็ไม่มีศีลก็อาจจะเจริญสติปัฏฐานได้ข้อคุณแม่กรุณาตอบปัญหานี้ให้ชัดเพื่อการเข้าใจไม่มีการสงสัยครับเชิญครับ
มีศีลแต่ไม่มีปัญญาก็เจริญสติปัฏฐานไม่ได้
ครับเป็นคำถามใน เรื่องสติปัฏฐาน ในอิริยาปถบัพพะครับ อยู่ในอิริยาปถบัพพะท่านก็มีการแสดงในอิริยาปถะทั้งสี่มีการเดินการยืนการนั่งการนอน แล้วก็มีคำถามถามว่าใครเดิน การเดินของใคร เดินได้เพราะอาศัยอะไร คำถามทางบทนี้ ถามเพื่อให้มีสมาธิดี สติหรือยังไงครับ
เพื่อให้เข้าใจถูกต้อง ถ้าเป็นความคิดว่าเราเดินเนี่ยค่ะถูกต้องหรือไม่คะ ตอนนี้ไม่มีใครเดิน กำลังนั่งถ้าคิดว่าเป็นเราที่นั่งเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า ถ้าเห็นถูกไม่ได้หมายความว่าเราคิดเองว่าถูกนะคะแต่ว่าต้องมีสภาพธรรมะที่ปรากฏและเราสามารถที่จะเห็นถูกในลักษณะของสภาพธรรมะนั้น แต่ถ้าไม่มีสภาพธรรมะปรากฏแล้วก็คิดเอาเองว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนอย่างนั้นจะเป็นเพียงความคิดหรือว่าเป็นการรู้จริงๆว่าไม่ใช่เรา ถ้าเป็นเพียงความคิดว่าไม่ใช่เรานะคะ ก็ไม่ต้องอาศัยการตรัสรู้ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยก็แค่คิดกันว่าไม่ใช่เราที่กำลังนั่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นการตรัสรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงก็คือต้องมีลักษณะของสภาพธรรมะปรากฏ แล้วไม่เคยรู้ไม่เคยเข้าใจถูก เห็นว่าสภาพธรรมะนั้นเป็นเรา เพราะฉะนั้นปัญญาความเห็นถูกจะเริ่มเมื่อได้ฟังพระธรรมที่ทรงแสดงจากการตรัสรู้ลักษณะของสภาพธรรมะให้เข้าใจว่าเป็นสภาพธรรมะจริงๆทุกคนยึดถือสภาพของรูปตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าว่าเป็นเราแม้ว่ารูปนั้นไม่ปรากฏ แต่ก็จำไว้ว่ามีรูป ขณะนี้ทุกคนกำลังจำนะคะเป็นอัตตสัญญาความจำว่ามีเรา โดยที่ไม่รู้ความจริงว่าการยึดถือรูปที่ตัวว่าเป็นเราเนี่ยยึดถือรูปอะไร จะมีใครตอบไหมคะว่ายึดถือรูปอะไรที่ตัวว่าเป็นเรา